Mazda ปล่อยภาพทีเซอร์ SUV โฉมใหม่กับ All-New Mazda CX-5 พร้อมกำหนดการเปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการ หลังโฉมที่แล้วขายมานานถึง 9 ปี และเป็นครั้งแรกที่จะมีการแนะนำขุมพลังไฮบริด ซึ่งจากภาพทีเซอร์เปิดเผยดีไซน์ด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถ โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้เกิดขึ้นหลังจากมีภาพหลุดเมื่อไม่กี่วันก่อน เผยดีไซน์ตัวรถทั้งคันก่อนเปิดตัว โฉมใหม่ของ Mazda CX-5 เดินทางเข้าสู่เจนที่ 3 แล้วนะครับ โดยจากภาพทีเซอร์ที่ปล่อยออกมานั้น พบว่าด้านหน้ามีการออกแบบใหม่หมด แม้จะยังมี DNA จากรุ่นเดิมก็ตาม ไฟหน้ามีความเพรียวบางมากขึ้น โดยมีชุดไฟ daytime แบบ 2 ชั้น พร้อมออกแบบกันชนหน้าใหม่ ท้ายรถเพิ่มมุมเหลี่ยมมากขึ้น แนวไฟท้ายสอดคล้องกับด้านหน้า Mazda เผยว่าตัวรถได้รับการดีไซน์ภายนอกเฉียบคมขึ้น มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางขึ้น มีสัดส่วนที่ดีขึ้น พร้อมเทคโนโลยีที่อัปเกรดใหม่ โดยเฉพาะการขับขี่ที่น่าดึงดูดและใช้งานง่ายขึ้น แหล่งข่าวในต่างประเทศเผยว่า ตัวรถจะมีความยาวเพิ่มขึ้นประมาณ 110 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบัน น่าจะทำให้ใกล้เคียงกับ Mazda CX-60 แนวโน้มการทำตลาดในช่วงแรก อาจเริ่มต้นด้วย Skyactiv G ในรูปแบบ Mild Hybrid ส่วนในช่วงปี 2027 จะได้เครื่องยนต์ขุมพลัง Skyactiv Z Hybrid เต็มรูปแบบ ซึ่งมีขนาด 2.5 ลิตร มอบทั้งสมรรถนะที่ดี ให้ความประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ปล่อยมลพิษน้อยลง สำหรับการเผยโฉมครั้งแรกในโลกของ All-New Mazda CX-5 จะมีขึ้นในวันที่ 10 กรกฎาคม 2025 แน่นอนว่าติดตามการอัปเดตได้ที่นี่เช่นเดิมครับ